สบายดี สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักของน้องตุ๊กทุกทุกท่านทั้งในและต่างประเทศเด้อสบายดีเด้อ มื้อนี้น้องตุ๊กสิออกไป ออกไปตะนอกเมืองเนาะน้องตุ๊กอาจจะบ่ได้อัพคลิปหรือ อาจจะบ่ได้ ลงคลิปให้ทุกท่านในเบิ่งเนาะเพราะว่าน้องตุ๊ก ออกไปแต่เช้าเนาะทุกคน น้องตุ๊กออกไปแต่ ออกไปแต่ตอนเช้าๆเลยหมู่สิมาฮับแล้วน้องตุ๊กก็เลย อัพคลิปไป อัพคลิปไปแล้วเนาะแต่ว่าคลิปอันอื่นหันน้องตุ๊กยังยังบ่ได้โหลดคลิปมาเนาะก็เลยว่าน้องตุ๊กก็เลยมาอัดคลิปคลิปนี้เพื่อเป็นการ การบอกแล้วก็แสดงความขอโทษมาเนาะว่าเดี๋ยวน้องตุ๊กออกไปต่างออกไปนอกเมือง เดี๋ยวจะถ่ายรูปงามๆแล้วก็ถ่ายผู้สาวงามๆต่างเมืองมาให้เบิ่ง <laughs> ถ่ายผู้สาวงามๆอยู่ต่างเมืองมาให้ทุกคนได้เบิ่งเห็นนำกัน แล้วก็บรรยากาศแบบวิวธรรมศาสตร์ต่างเมืองสิเป็นแนวใดเนาะทุกคน อ่าบ้านที่น้องตุ๊กสิไปหั้นเป็นบ้านเมืองยอง แต่ว่าบ่ฮู้เนาะน้องตุ๊กก็บ่เคยไปจักเทื่อแล้วก็สิมีหมู่หมู่ของน้องตุ๊กมารับเนาะหมู่ของน้องตุ๊กมารับน้องตุ๊กไป เพราะว่าจะจะขี่รถเยอะไปเนาะช่วงนี้ฝนตกทางอาจจะหายหรือว่าอาจจะมื่นไปเนาะถ้าเอารถจักรไปนี่ มีโอกาสเสี่ยงที่จะล้ม จะล้มไหลลงภูได้เนาะก็เลย หมู่ก็เลยว่าเอารถเยอะไปดีกว่าว่าซั่นแล้วหมู่สิมารับเนาะฝนตกปานนี้เนาะอืม และน้องตุ๊กก็เลยสิมาบอกทุกคนเนาะเพื่อ อ่าใบกลับมาเดี๋ยวน้องตุ๊กลงคลิปให้อีกเนาะเพราะว่ามื้อนี้น้องตุ๊กออกไปตอนตอนเช้า ตอนเช้าจนแบบบ่ฮู้ว่าตอนใดสิมาเนาะเพราะว่าไปนำรถเขาเจ้า อ่าไปนำรถหมู่อืม หมู่ ไปนำรถหมู่ก็เลยว่า บ่ฮู้ว่าสิได้กลับมาตอนเด้อเนาะอ่า ไปฮอดพู้นหาหามีสัญญาณน้องตุ๊กก็สิลงคลิปให้เบิ่งอีกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็กำลังสิออกเมือละ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้า น้องน้องตุ๊กกำลังหาหมู่มารับ แล้วก็ จะไปเมืองยอง แต่ว่าเออไปเมืองยองหันน้องตุ๊กสิไปกินปลาเนาะ <laughs> ไปกินปลาอยู่เมืองยองมาซ่านน้องตุ๊กก็บ่เคยไปจักเทื่อเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศวิวทุ่งนาแล้วก็ วิวธรรมชาติธรรมชาติของบ้านเขาเจ้าเนาะแล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่เป็นอะไรเนาะทุกคนว่าน้องตุ๊กก็ยังบ่เคยได้ไปจักเทื่ออืม เดี๋ยวตอนกลับมาน้องตุ๊กอัพอัพ อัพคลิปให้เบิ่งเนาะแต่ว่า ตอนออกไปนี่นะ ตอนที่จะออกไปนี่นะ เอ่อบ่ฮู้ว่า อยู่บ้านเขาสิมีสัญญาณโทรศัพท์บ่ถ้ามีสัญญาณโทรศัพท์น้องตุ๊กก็สิอัพคลิปลงให้เบิ่งเนาะแล้วก็ น้องตุ๊กยังบ่ฮู้เนาะว่าทางไปสิเป็นแนวใดแล้วก็ทางที่น้องตุ๊กไปจะมีสัญญาณโทรศัพท์บ่ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย